สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ที่นี่เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด นวัตกรรมสุดล้ำและการอัปเดตที่กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าของโลกแห่งอนาคต โดยเฉพาะเทคโนโลยีทางการทหารที่มีผลกระทบทั้งในด้านความมั่นคงและความก้าวหน้าของประเทศ วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่หลายคนอาจคิดว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ตอนนี้ได้ถูกเผยโฉมออกมาแล้วในประเทศไทย อนาคตของสนามรบมาถึงแล้วกับ Hybrid Flying Tank หรือรถถังบินได้ที่ผสมผสานพลังทำลายล้างของรถถังเข้ากับความคล่องตัวในการบิน กลายเป็นนวัตกรรมที่ถูกจับตามองมากที่สุดในวงการป้องกันประเทศ Hybrid Flying Tank ของไทยถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาหลักที่รถถังทั่วไปต้องเผชิญ นั่นคือข้อจำกัดในการเคลื่อนที่ รถถังมีเกราะหนาและอาวุธทรงพลัง แต่เมื่อเจอภูมิประเทศที่ซับซ้อน เช่นป่าเขาพื้นที่ชุ่มน้ำหรือแม้แต่เขตเมืองที่แออัดการเคลื่อนย้ายกลายเป็นเรื่องยาก แต่ด้วยการผสมผสานเทคโนโลยีการบินเข้ามา ทำให้รถถังรุ่นใหม่นี้สามารถทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าได้ทันที ข้ามอุปสรรคทางธรรมชาติได้อย่างง่ายดาย และเข้าถึงเป้าหมายได้รวดเร็วกว่าที่เคย ในด้านการออกแบบ Hybrid Flying Tank มีโครงสร้างหลักที่คล้ายกับรถถังสมัยใหม่ เกราะที่ใช้วัสดุผสมคอมโพสิตและโลหะเบาพิเศษที่สามารถต้านทานแรงระเบิดและกระสุนเจาะเกราะได้ แต่ในขณะเดียวกันน้ำหนักก็ถูกปรับให้เบาลงเพียงพอที่จะรองรับการติดตั้งระบบขับเคลื่อนทางอากาศ จุดเด่นคือใบพัดขนาดใหญ่ที่สามารถพับเก็บได้เมื่อต้องการใช้งานในรูปแบบรถถังบนพื้นดิน แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องการบินใบพัดเหล่านี้จะกางออกและทำงานร่วมกับระบบเจ็ตขับดันด้านหลัง ทำให้ตัวรถถังสามารถทะยานขึ้นในแนวตั้งได้ทันที คล้ายเฮลิคอปเตอร์ผสมกับเครื่องบินรบ ระบบอาวุธของ Hybrid Flying Tank ยังคงความโหดไม่แพ้รถถังแบบดั้งเดิม ปืนใหญ่ขนาด 120 มิลลิเมตรยังคงถูกติดตั้งเป็นอาวุธหลัก มีระบบควบคุมการยิงด้วยคอมพิวเตอร์ขั้นสูง ทำให้สามารถยิงได้แม่นยำแม้ในขณะบิน นอกจากนี้ยังมีระบบมิสไซล์ติดตั้งด้านข้างที่สามารถยิงออกได้ทั้งจากพื้นและกลางอากาศ เพิ่มความสามารถในการต่อสู้กับศัตรูทั้งบนดินและในอากาศ การผสมผสานนี้ทำให้ Hybrid Flying Tank ไม่ได้เป็นเพียงรถถังธรรมดาแต่กลายเป็นเครื่องจักรสงครามที่ครอบคลุมทุกมิติขององค์การรบ ในด้านสมรรถนะการบิน Hybrid Flying Tank สามารถบินได้สูงสุดประมาณ 3,000 เมตร ความเร็วในการบินอยู่ที่ราว 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถเดินทางได้ไกลถึง 800 กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง ความสามารถนี้ทำให้มันสามารถเข้าถึงสมรภูมิได้อย่างรวดเร็ว และหลีกเลี่ยงการถูกดักโจมตีจากภาคพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขณะที่บนพื้นดินยังคงรักษาความเร็วเฉลี่ยที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่ารวดเร็วมากเมื่อเทียบกับรถถังทั่วไป เทคโนโลยีที่สำคัญอีกอย่างคือระบบ AI ที่ถูกบรรจุไว้ใน Hybrid Flying Tank ระบบปัญญาประดิษฐ์นี้ช่วยให้ผู้ควบคุมสามารถตัดสินใจได้เร็วขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเส้นทางการบิน การวิเคราะห์ภัยคุกคาม หรือการคำนวณวิถีกระสุนระบบยังสามารถทำงานในโหมดกึ่งอัตโนมัติได้ ทำให้แม้มีพลประจำรถจำนวนน้อยก็ยังสามารถปฏิบัติภารกิจได้เต็มประสิทธิภาพ เรื่องความปลอดภัยก็ถูกให้ความสำคัญไม่แพ้กัน Hybrid Flying Tank ติดตั้งระบบป้องกันการตรวจจับด้วยเรดาร์แบบ stealth ทำให้การเคลื่อนที่ในสนามรบเป็นไปอย่างลับที่สุด นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันตนเอง เช่นแผงปล่อยควันพรางตาระบบยิงสกัด missile และระบบป้องกันอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถทำลายสัญญาณนำวิถีของศัตรูได้ เมื่อพูดถึงการใช้งานจริง Hybrid Flying Tank สามารถถูกนำไปใช้ได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเชิงรุกที่ต้องการความรวดเร็ว การป้องกันพื้นที่สำคัญการช่วยเหลือในภารกิจส่งกำลังบำรุงในพื้นที่ทุรกันดาร หรือแม้แต่ภารกิจด้านมนุษยธรรม เช่นการลำเลียงสิ่งของและผู้ประสบภัยจากพื้นที่ที่เข้าถึงยาก ในอนาคต Hybrid Flying Tank อาจไม่ได้จำกัดอยู่แค่การรบแต่ยังสามารถปรับใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินของประเทศได้อีกด้วย การพัฒนา Hybrid Flying Tank ของไทยถือเป็นก้าวที่สำคัญมากเพราะสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถด้านวิศวกรรมและนวัตกรรมของชาติ ไม่เพียงแค่การนำเข้าเทคโนโลยีจากต่างประเทศ แต่ยังเป็นการคิดค้นและปรับใช้ให้เหมาะสมกับภูมิประเทศและความต้องการจริงในประเทศ ซึ่งถ้าประสบความสำเร็จจะทำให้ไทยกลายเป็นหนึ่งในผู้นำด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศในภูมิภาค อย่างไรก็ตามยังมีคำถามตามมามากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณในการผลิตและบำรุงรักษา ความคุ้มค่าในการใช้งานจริงรวมถึงมาตรการด้านกฎหมายและจริยธรรมการใช้อาวุธขั้นสูงเหล่านี้ แต่สิ่งที่แน่นอนคือ Hybrid Flying Tank ได้เปิดประตูบานใหม่ให้กับการคิดค้นและการพัฒนาในอนาคตของวงการทหาร หากมองในภาพรวม Hybrid Flying Tank คือสัญลักษณ์ขององค์การก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของสงครามและการป้องกันประเทศ มันคือการรวมจุดแข็งของยานเกราะหนักเข้ากับความคล่องตัวของอากาศยาน ทำให้ศักยภาพในการต่อสู้และการป้องกันพุ่งขึ้นไปอีกระดับ ไม่ว่าจะเป็นในสนามรบปัจจุบันหรืออนาคตที่ไม่แน่นอน นี่คือภาพรวมรายละเอียดและคุณสมบัติที่น่าตื่นตาตื่นใจของ Hybrid Flying Tank รถถังบินได้ที่กำลังเป็นที่พูดถึงในตอนนี้ ถ้าคุณชื่นชอบการอัปเดตเทคโนโลยีสุดล้ำแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆ และการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับนวัตกรรมที่จะเปลี่ยนโลกของเรา ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป